สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ มูลกัน แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช สามทับหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาทำการทดลองวงจร วัดอุณหภูมิและความชื้นด้วย ดี เอส ที สิบเอ็ด แสดงแสดงผลที่หน้าจอ เซเว่น Segment ครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีแผง Arduino Uno ครับ มีสายจัมนะครับ สายจัม ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ protoboard นะครับ แล้วก็แล้วก็บอร์ดแสดงผลหน้าจอ เซเว่น Segment นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Arduino นะครับ เป็นพอร์ต เป็นบอร์ดพอร์ต Type B นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับผม ต่อไปนะครับจะพามาต่อวงจรนะครับ วงจรนะครับ ผมมีวงจรประกอบให้ดูด้วยนะครับนี่ครับวงจรของผมนะคร่าวๆนะครับ วงจรคร่าวๆ อันนี้เป็นพวก ไอ ซี สี่เบอร์นี้ ไอ ซี สี่เบอร์นี้จะมาอยู่ในบอร์ดนี้เรียบร้อยนะครับ นี่มาอยู่ในบอร์ดนี้เรียบร้อยนะครับสี่ตัวนี้อยู่ในบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ตัวต้านทานก็เหมือนกันครับ ตัวต้านทานก็อยู่ในบอร์ดเรียบร้อยครับผม นี่ครับ อ่า seven segment ก็มีในบอร์ดเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ เราจะมาเริ่มที่การต่อนะครับ ดี เอส ที สิบเอ็ด นะครับ ไปยังบอร์ด Arduino นะครับ Data นะครับ Data ก็เสียบช่อง Output นะครับ ช่อง Output ตรงนี้นะครับ จาก Output ก็มาที่ช่องที่ ห้า ของ Arduino นะครับ นี่ครับ เลข ห้า Arduino นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ground นะครับ ต่อไปเสียบ ground นะครับ ลงกับเนี่ยลบนะครับ ลบในที่นี้ก็คือ ground นะครับ ในแผง ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น ground นะครับโฟกัสนะครับ แล้วก็จะไปเสียบที่ ground ของบอร์ด Arduino นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ มงคลเดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับผม ต่อไปนะครับก็จะเสียบไฟไปเลี้ยงห้าไปเลี้ยงนะครับ ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง ห้าโวลต์นะครับ จะเสียบไฟไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับครับ
ฮะ
อ่านะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อจาก ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ มายังบอร์ด Arduino นะครับ Data นะครับ ก็คือ Output Output ของตัวนี้นะครับ
อะไรนะครับ
Output ของตัวนี้นะครับ มาลงที่ขา ห้า ของบอร์ด Arduino นะครับ นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะมาต่อนะครับ ไปยังบอร์ดตัวนี้นะครับ จากบอร์ด Arduino นะครับ ช่องที่ เจ็ด ของ Arduino นะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ ช่องที่ เจ็ด ของ Arduino นะครับ ก็จะไปเข้าคำว่า Data นะครับ ตรงนี้นะครับ เจ็ด Segment Display นะครับ ช่อง Data นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ถ่ายคนเดียวครับก็มีมือเดียวนะ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เข้า Data นะครับ ช่อง แปด ของ Arduino นะครับ ช่อง แปด ของ Arduino นะ ก็ไปเสียบที่ช่องนี่ครับ ซี แอล เค นะครับ ที่ย่อนะครับ ที่อ่านว่า clock นะครับ ตัวนี้เป็น Channel clock นะ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นช่องที่เก้าของ Arduino นะครับ ช่องที่เก้าของ Arduino ก็ไปเข้าเล เลดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไปเข้า Channel เลดนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเค ผมเสียบแล้วครับ ต่อไปก็ลงกราวให้ตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ ลงกราวนะครับ ลงกราวให้จุดนี้หน่อยนะครับ ลงกาวเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ก็คือ Channel กาวนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ เสียบเข้ากับปลั๊กไฟก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ครับ นี่ก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ต่อไปผมก็จะเสียบสาย ยู เอส บี Arduino นะครับ ที่เป็น Type B นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี Type B นะครับ ก็ทำการเสียบ Arduino เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะพามาดูโค้ดนะครับ นะครับ นี่ก็คือโค้ดนะครับ include นะครับ บอกไว้ว่า include y นะครับบรรทัดแรก บรรทัดที่สองเป็น include dht นะครับ นี่ครับ include ก็คือ input นะครับ นี่ก็นี่ครับ dht สิบเอ็ด นะครับ โค้ดก็ตามนี้นะครับ volt setup นะครับ volt setup ก็จะ set serial begin นะครับ ไว้ที่ เก้าพันหก นะครับ serial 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 print นะครับ serial print ก็จะนี่ครับ dht ยี่สิบสอง แล้วก็แล้วก็ test นะครับ dht begin นะครับ ตัวนี้ วนลูปนะครับ วนลูปก็จะนี่ครับอะไรนี้นะครับ วนลูปนะครับ in h นะครับ h d s t แล้ว humidity นะครับ humidity นะครับ แล้วก็ อันนี้ humidity ก็คือความชื้นนะครับนะครับ D S T นะครับ ตัวนี้เป็น temperature นะครับ temperature ก็
เตรียม
เท่ากับ
ลงชื่อไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะ
อุณหภูมินะครับ นี่ก็คือนะครับ เป็นการแปลงตัวย่อนะครับ เป็นการแปลงตัวย่อและ
ครูหาชื่อเรายังไม่มีเลยนะ
นี่ครับผมแปลงตัวย่อนะครับ
ครูจะเข้าไปตรวจงาน แจ้งแต่ละคนไว้นะครับ
ครับ แล้วก็ delay ตั้งไว้ที่ ห้าร้อย millisec นะครับ
อาจารย์ให้ไปลงชื่อในคลิปที่อาจารย์ส่งมาใช่ไหมครับ
ต่อไปนะครับก็จะมาทำการ
ครับวิชาดิจิตอลให้ลง
run ก็จะทำการ
ดิจิตอลไมโครสองอัน
อัปโหลดนะครับ นี่คือ
คลิปงานครูจะเข้าไปดูเที่ยวนะครับ
การอัปโหลด กดอัปโหลดนะครับ นี่ครับ กดอัปโหลดแล้วนะครับ ก็ขึ้นคำว่า computing sketch นะครับ ก็คือกำลังทำงานนะครับ
ส่งมาผมผมของดิจิตอล
uploading แปลว่ากำลังอัปโหลดนะครับ โดน uploading ก็คืออัปโหลดเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเราจะไปดูใน Serial Monitor นะครับ ว่าอุณหภูมิมาหรือยังนะครับ
แมนยูสมมติมีอาจารย์
Serial Monitor นี่ครับมาแล้วครับ อุณหภูมิอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผม ต่อไปผมก็จะมาให้มาแสดงผลในจอตัวนี้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาแสดงจอตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ จอตัวนี้เขา บอร์ดตัวนี้เขาเรียกว่านะครับ แอล อี ดี เจ็ด Segment นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ด Segment สี่ ตัวนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้า องศานะครับ ยี่สิบเก้า องศานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเป่านะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินิดหน่อยนะครับ นี่ครับ สามสิบ นะครับ ขึ้นเลข สามสิบ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นี่ครับ สามสิบ องศานะครับ อุณหภูมิ สามสิบ องศาครับผม ก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ความชื้นก็ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบสี่ นะครับ อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
มันไม่
นี่ครับผม
ครูดูให้เอา
ให้มาดูบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอร์ด Arduino นะครับ
เร็วเอาอีกไหมชุดชุดพีเอสดิใส่คันมึงดิเนาะ
นี่ครับ
นี่ไหม
ขออภัยนะครับที่ไม่โฟกัสขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สามสิบ องศานะครับตอนนี้นะครับ นี่ลดมา ยี่สิบเก้า องศาแล้วนะครับ ตอนนี้
เรื่องของอะไรขึ้นมา
นะครับ
อะไรขึ้นมา
เดี๋ยวนี่ครับคือเรียกว่า Serial Monitor นะครับ เป็นจอแสดงผลการทำงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับโค้ดโค้ดนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์โค้ดนิดหน่อยนะครับนะครับ วน setup นะครับ วน loop นะครับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองวงจรวัดอุณหภูมิและความชื้นด้วย DHT สิบเอ็ด แสดงผลที่หน้าจอ เซเว่น Segment นะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์วิสากุลยานะครับ ที่ให้คำชี้แนะนะครับ ที่อบรมสั่งสอนนะครับ ให้เราทำได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะครับทำสำเร็จแล้ว ก็ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ นายอดิศักดิ์พารามขอบสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ